ไปปกติเนาะเราไม่ได้ไปถ่ายเขา
นะ เราก็ไลฟ์ปู่ปริจิตรนะถ่ายบ้านลุงพลของเราปกตินะฮะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทั้ง 6ท่านนะคะตอนนี้
เขา มาหาแสงนะฮะใช่เลยนะทุกคนนะ
พี่เสือจะหันกล้องทันหรือเปล่า
อย่าให้มันมาบังจะทำยังไงเนาะจะ มันก็ไม่ได้นะทุกคนนะฮะ
<laughs> ขอบคุณ7ท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณกนพรม้าชัยนะคะ อ้าว เอาแค่ผ่านเนาะ
โอ้
<laughs>
ย
เสือ สองรอบเขาคงอยากมาแหละ
ปิดตาก่อนคุณยายปิดทันไหมเมื่อกี้นะ
<laughs>
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ผ่านไปอีกแล้วนะคะ
ดีนะกล้องของผมไม่เห็น อ๋อ อะไรนะ ไม่เห็นหน้าแต่เห็นหลังคาก็ยังดี
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นกันเด้อค่ะ
คุณเกสุดานะ
ผ่านไปแล้วนะคะ ผ่านไปแล้วค่ะเห็นไหมคะเราก็มาอยู่ที่
เรเรียกร้องความสนใจ โอ้ยเห็นบ่อยๆนะคุณโฮเวยนะฮะคุณวรีนะฮะ
งานองค์ปู่เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ค่ะใกล้แล้วใกล้แล
เสือกลับมาแล้วกลับมาเมื่อวานตอนเที่ยงครั้บผมนะ
วนะคะ
คุณกัลยาป้าก็โชคดีนะฮะ
เห็นไหมคะ
ไม่เห็นนะคุณแก้วสมุยนะคุณอุสานะสวัสดีครับผมนะสวัสดีทุกท่านครับ
ไม่เห็นบอกคะ เห็นแล้วค่ะเดินผ่านไปแล้วนะคะ ขับซาเล้งนะคะ
มันมาอาบแสงนะองค์ปู่คุณสมฤดีนะสวัสดียามเย็นนะครับแอดเสือกดให้แล้วนะครับขอบคุณครับคุณปีนนะหิวแสงนะ เขามากดวิวสวยมากนะอย่าให้มันมาบังวิวนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะที่คลิปนี้นะคะ มาอยู่ที่องค์ปู่เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าตอนนี้
พลาดไปแล้วนะพี่เสือนะเมื่อกี้นะฮะ
ค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ ก็เลยจะมีแสงนะคะ
เขาตั้งใจมาถ่ายข้างบน สองรอบนะผมสองรอบนะ
ผ่านไปแล้วนะคะ นั่งซาเล้งผ่านไปแล้วนะคะ คนหัวล้านนะคะ เขาก็คงจะมาดีอยู่นะคะ เพราะว่ายังโบกมือให้เลย
เห็นอะไรคะไอเสือมาไหมคะหนูดีแล้วครับผมคุณสมฤดีนะฮะ
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
คุณช่างน้อยสวัสดีครับผมคุณปัญญาวีสวัสดี
เห็นบอ เห็นบอ นี่ไปดูนะคะ ไปดูว่ามีนางรำนะคะ
ลุงคงคิดถึงลุงแน่ๆ
นางรำจะมารำอีกแล้ว
ประจำบ้าน
ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เขาคิดถึงเขาก็มาดูด้อมๆมองๆนะคะ สวัสดียามเย็นแม่บุญถิน สวัสดีเช่นกันจ้า คุณการชยาปากแปรนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามานะคะ ตอนนี้ค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วเด้อค่ะ มาดูมาดูมาดู มาดูพระอาทิตย์นะคะกำลังจะตกดินนะคะ แสงเจิดจ้ามากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ FC ทุกคน สวัสดีเช่นกันค่ะแอดนวลค่ะ มาดูพระอาทิตย์กำลังจะตกดินเด้อค่ะ วันนี้นะคะ มีเห็นไหม ใครเห็นว่า ซาเล้งเมื่อตะกี้ผ่านไป ใครเห็นบ้างเนาะ <laughs> เห็นว่ามีใครนะคะ อยู่ในซาเล้งนั่น
บ่ท่านได้ขออีหยังอยู่แหม
ค่ะ
หรือว่าเจ้าอยากได้กะโหลก
ดูพระอาทิตย์เด้อค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ
แล้วก็เฝ้าไปตาย
สวัสดียามเย็น สวัสดีเช่นกันค่ะ คุณซิมซิม ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ ตอนนี้นะคะ มาอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ พระอาทิตย์จะตกดินแล้วมันแสบตานะคะ
โลงศพอะเอาไหม
มามามาค่ะ เดินมาเฝ้าหน้าบ้านลุงเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้
หัวใจ
แดดร่มลมตกแล้วนะคะ
แตกสลา
ขอพ่อมาส่งไหมคะ
ยนะคะ ไม่แตกนะคะโอ้ยบ่แตกบ่แตกค่ะ
คงจะมีลำอีกนะคะคงจะมีลำอีกนะคะเพราะว่า
เป็นเอามากแล้วค่ะคุณน้ำตาลคุณยาย่านะ
สวัสดีเด้อค่ะเด้อ บุญน้ำคนง
เห็น
คุณน้ำตาลเปรี้ยวคะ
ามคุณโปรนะคะ
บอกมาหน่อยว่าแม่ขออะไรคุณน้ำตาลเปรี้ยวไหม
ก็ หัวใจก็มัดบัว
นี่นะคะ
น้ำตาล
สีชมพู
มาอยู่ตรง
เปรี้ยวส่ง
นะคะ
นี้ค่ะ
ช็อกโกแลตมาให้เดีย
เอสก็สวัสดีครับ
ด้วยความเสน่หานะคะพวกเราไม่ได้
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ครับ
ขอนะคะ
ทุกท่านนะคะขอบคุณคุณซิมซิมนะคะ
แม่เป็นครั้งที่
ขอบคุณเช่นกัน
เราก็กราบ
สองแล้ว
เด้อค่ะ
ขอบพระคุณ FC
สู้ๆครับ
ใครเห็นบ้างคะ ใครเห็นบ้างนะคะ
แล้วเรื่องที่
ในซา
สู้ๆนะ
เขาส่ง
เล้ง
คะ
เสื้อผ้ามาให้นะคะ FC ใจดีส่งเสื้อผ้ามาให้ครอบครัวเรานะเขาก็เต็มใจให้นะคะ
ก็สวัสดีค่ะบุญน้ำ สวัสดีค่ะภาษาอังกฤษนะคะ
เราไม่ได้ขอ
ขอบคุณค่ะคุณซิมซิม
หัวใจสี
ถ้าเขา
ขอบคุณ
แดง
ให้เราก็
มากๆเลยนะคะ
สีเขียว
ขอบคุณนะคะ
ตอนนี้ใกล้จะถึง 100 แล้วนะคะ
สีเหลืองนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ
เข้าใจบอคุณยายา
ก็บุญน้ำหัวใจหกดวง
ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ
หกดวง
ใช่ค่ะใจมัน
ขอบคุณ
สีชมพู
บอบบางมันบอด
ค่ะคุณ
อ่ะก็
ท้อ
ถนอมนะคะ
น้องนก
มันต้องกลวง
ดวง
นะคะ
ดิค่ะ
มนตรีนะคะขอบคุณ
เห็นยาย่ามา
หัวใจ
มากๆเลยนะ
ทุกตัวนะ
สามดวง
คะขอบคุณค่ะแอดนวลขอบ
บวกบวกนะคะ
วันผ่าวัน
คุณจัญญาอิทธิช
คุณสำหรับสติกเกอร์หัว
เอ้ยข่อยคือเด็ดด่า
โยก็สวัสดี
ใจมาค่ะ
คนคัก
ค่ะยามเย็นป้าคำใส
พี่เอื้องมึงพี่เอื้องเบิ่งเด้
ขอบคุณเช่นกันเด
จ้
อยา
้อค่ะ
าก็
ย่าหยาดไหม
ค่ะ คลิปนี้เห็นไหมคะ มาอยู่ที่ร้านป้าคำใส
โอ้ยบุญน้ำเนาะ
ค่ะ ตอนนี้เพราะว่า
ก็หัวใจ
หรือว่าสิเอาเหล็ก
ฝั่งนี้
สีชมพูนะ
ไหลจี้เข้าปาก
นะคะ
คะ
มันบ่เนาะพี่เอื้องเนาะ
ฝั่งนี้ก็มีนะคะ
ตา
แม่มะตอยแล้วก็มี
กินบ่เหล็กไหลเนี่ย
แม่พีนะคะ
เตยเชื่อมนะคะ ก็หัวใจสามดวงบวก
เฝ้าหน้าบ้านลุงเช่นกันเด้อ
มันกินหญ้า
บวก
ค่ะตอนนี้คงจะมีรำด้วยนะคะ
บ่อิ่มค่ะก็เลยมาขอ
สวัสดี
เพราะว่าแม่
ส่วนบุญ
ค่ะภาษาอังกฤษบุญนำนะอุ้ยหัวใจสีขาว
พีนะคะแต่งตัวมารำแล้วนะคะ
มันเป็น
คงจะ
อม
ควาย
มีรำ
ม่วงนะคะ
ค่ะคุณยาย่าน่ะนะ
แน่ๆเลยนะคะ
ก็ขอบคุณมากนะคะ
มันไม่กินข้าวมันกินหญ้ากินฟางแห้งนะกินข้าวไม่เป็น
ปินคุณคุณนรี
ขอบคุณเช่น
นะคะ
นะคะ
กันนะคะ มาดูบรรยากาศนะคะตอนนี้
ดูนามสกุลก็รู้นะคะ
หัวใจสาม
เอาถึง 100
มหา
ดวง
แล้วนะคะขอบคุณจริงๆเด้อค่ะ
โอ้ตรงนะคะโอ้โห
ตอนนี้นะคะ
โคนะคะ
ก็
เฝ้าหน้าบ้านลุงนะ
โค
ดีนะคะสุมพรนะคะหัวใจ
คะใครผ่านไปผ่านมานะคะเมื่อตะกี้นี้เห็นไหมคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่เอนะคะ
สีชมพู คุณจันยา
เห็นใครเนาะค่ะผ่านมา
พี่ยอดแม่มาต่อยขอบคุณค่ะจัดให้มันเลยแม่หมอปีโป้สวัสดีนะคะ
เตรียมอาหารเย็นยังคะ หิวแล้วโอ
คุณมณี
้ยังไม่หิว
ขอบคุณเช่นกัน
การเนาะ
ค่ะ
นะคะ
ก็สวัสดีค่
เฝ้าหน้าบ้าน
ใช่ค่ะ
ะ
ลุงนะ
คุณมณี
ภาษาอังกฤษ
คะเช่นกันนะคะ
การ
อ่านบ่ได้ค่ะ
อยู่ด้วยกันหลายช่องนะคะ
เอาจี้ให้
หัวใจ
ตอนนี้
มันกินโอ้บ่ท่านได้
สีชมพูติด
ด้านหลัง
ขวด
ดาว
ก็มี
ไหมคะบ่
บวก
นะคะ
ท่านได้ขวด
บวกเข้ามาเลยนะคะ
ป้าคำใส ค่ะ
เอาแต่ใส่ให้มันกินจ้ะ
เนาะ
ด้านหน้าก็มีแม่น้องมาต่อยนะคะแล้วก็มีแม่พีนะคะ
น้อง น้องวิ่ง นะคะ
อยู่ที่ <laughs> แม่พีก็แต่ง
ไม่ได้อ่านไลน์เม้นต์นะคะ คุณบายลบ
ถาวร
ตัวลำมาด้วยนะคะคงจะได้ลำแล้วล่ะค่ะ
ก่อนแล้วนะแม่ไม่ทักคุณบายแล้วนะคะ
หนูผีมัน
เนี่ยแม่รักเลยนะคะ
ดูบรรยากาศด้วยค่ะคลิปนี้นะคะ
หนูผี มันนอนนาป้าคำใสอุ้ยหนูผีบ่
มหาเท่ากับใหญ่ เอาโหลดเอาโหลด
ฝั่งตรงนู้น
สมควรนอน
เนาะ
นะคะฝั่งตรงนู้นก็จะมีเสื้อนะคะ
เฮือนดอกเนาะ เจ๊อ้วนนิดหน่อยนะคะ หัวใจสามดวงบวกบวก
เสือพาไปเสือพามานะคะป้าคำใสนะคะ
สุภาพดีมานะคะป้าเสื้อ
อยู่ตรงนี้แหละค่ะ
โยนีแปลว่าอะไร
ผ้าสวยจ้าสวยมากอยากได้ไหมคะ
อวัยวะเพศหญิงโอ้โห แมนบอกค่ะ
ถ้าอยากได้ก็ยินดี
โยนี
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันค่ะ
จ้า
ตอนนี้นะคะ
บุญนำนะคะ บุญนำโอ้ยสวัสดีค่ะ
ขอบคุณจริงๆเด้อค่ะ
ภาษา 1689 นะคะป้าคำใส
ไหลตามน้ำนะคะขออภัยนะคะสำหรับท่านใด
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวก็จะมี FC มารำแล้วนะคะ แต่งตัวมาแล้วค่ะ แต่งตัวมารำแล้วนะคะ
แม่คำใสบอก
ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ โอ้พระอาทิตย์จะตกดินแล้วเด้อค่ะ แสบตาไหมคะขอบคุณทั้ง5ท่านนะคะ ตอนนี้มาอยู่ที่ลานองค์ปู่ปาริจิตเหมือนเดิมนะคะค่ำนี้นะคะ สวยงามเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้แม่บุญถินกกอกนะคะ วันนี้ก็จะมีรำอีกแล้วนะคะ ค่ะ มารอดูรำนะคะ เดี๋ยวค่ำๆนี้นะคะจะมีรำนะคะ มาอยู่บรรยากาศนะคะ ดีอยู่นะคะ นี่นะคะ บ้านนาต้นฮักก็จะขายนะคะใครขายไปเฉพาะตัวบ้านนะคะ ถ้าใครจะเช่าก็มาติดต่อได้นะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศ มาค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เฝ้าหน้าบ้านลุงเหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
วันพระ
ติดตามแม่บุญถินกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ออก